สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัด 3.5 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนคละกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อ 1 กันเลยนะคะ เขียนจำนวนคละแสดงส่วนที่แรงเงาและเขียนคำอ่าน เรามาดูนะคะ ส่วนที่แรงเงาเนี่ยข้อ 1 จะเป็นรูปวงกลม 2 รูปถูกไหมคะ รูปแรกนะคะ จะเป็นวงกลมที่ระบายเต็มวงเลย ซึ่งมีค่าเท่ากับวงกลม 1 วงถูกไหม ส่วนรูปที่2นะคะ แรงเงาไปแค่ครึ่งวงนะ ก็คือแรงเงาไปเศษ1ส่วน2นะคะ ถามว่า2วงนี้รวมกันแล้วเนี่ย จะเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ส่วนที่แรงเงาเนี่ยเขียนในรูปของจำนวนคละได้คือเท่าไหร่ ก็คือ 1 กับอีกเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ ซึ่งอ่านว่าอย่างไรนะคะ อ่านว่า 1นะคะ 1 คือจำนวนนับข้างหน้านี้นะ 1 แล้วก็อ่านว่าเศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ โอเคไหมคะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ระบายเต็มๆ 1 วง อีก 1 วง ใช่ไหม ต่อไป อันนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี เป็นรูปหกเหลี่ยมเนาะ รูปสุดท้ายแรงเงาไป 1 2 3 4 5 เป็นเศษ 5 ส่วน มีทั้งหมด 6 ก็เศษ 5 ส่วน 6 ใช่ไหมคะ 3 ภาพนี้นะคะ ส่วนที่แรงเงาเนี่ยเอามารวมกันแล้ว จะได้กลายเป็น 1 เป็น 2 เป็น 2 กับอีกเศษ 5 ส่วน 6 นะคะ ซึ่งอ่านว่า 2 นะคะ อ่านว่า 2 คือเลขตรงนี้นะ 2 แล้วก็เศษ 5 ส่วน 6 ค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 นะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 5 6 7 8 9 แบ่งออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ซึ่งแรงเงามาทั้งหมด 1 2 3 ใช่ไหมคะ เป็นเศษ 3 ส่วน 9 นั่นเอง รูปนี้ระบายเต็มก็มีค่าเท่ากับ1เท่ากับ1หมดเลยนะ รวมกันทั้งหมด4ภาพนี้นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละจะได้กลายเป็นเท่าไหร่คะเรานับภาพที่มีเต็มๆก่อนนะ ได้1ได้2ได้3ใช่ไหมคะ มีเต็มๆอยู่3ครูก็จะเขียน3ก่อน กับระบายไม่เต็มคือระบายไปเศษ3ส่วน9ก็กลายเป็นเศษ3ส่วน9แบบนี้ โอเคไหมคะ อ่านว่า 3 เศษ 3 ส่วน 9 ค่ะ โอเคไหมคะนักเรียนเหลือข้อ4กับข้อ5ให้นักเรียนไปทำด้วยตัวเองนะ คล้ายๆกันกับข้อ1 2 3เลยนะคะ ต่อไปข้อ2ใหญ่นะคะ คำสั่งคือเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างเพื่อแสดงว่าจำนวนที่กำหนดให้เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละ ครูขอทวนอีกครั้งหนึ่ง เศษส่วนแท้นะคะ คือตัวข้างล่างจะเยอะกว่าข้างบนใช่ไหมคะ อย่างเช่นเศษ6ส่วน1 เห็นไหมคะ เศษส่วนแท้คือตัวข้างล่างจะเยอะกว่าข้างบนนะคะ แต่ถ้าเศษเกินคือตัวข้างล่างกับข้างบนเนี่ยจะเท่ากัน หรืออีกกรณีหนึ่งคือข้างบนเยอะกว่านะคะ ข้างบนมันเกินกว่า เยอะกว่า อาจจะเป็นเศษ9ส่วน6ก็ได้นะ โอเคไหมคะ แต่ถ้าเป็นจำนวนคละเขาจะประกอบด้วย2อย่างค่ะ คือมีเศษส่วนแท้กับจำนวนนับนะคะ เช่น 1 กับเศษ1ส่วน6 เห็นไหมคะ เขาจะประกอบด้วยจำนวนนับอยู่ด้านหน้า และเศษส่วนแท้อยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย มาดูข้อ1นะคะ เศษ12ส่วน13 เป็นยังไงคะ ข้างล่างเยอะกว่าใช่ไหม ถ้าข้างล่างเยอะกว่าตอบเศษส่วนแท้ ข้อ2 ข้างบนกับข้างล่างเท่ากัน เท่ากันก็ต้องเป็นเศษเกินค่ะ ข้อ3 แน่เห็นไหมคะ มีทั้งเศษส่วน มีทั้งจำนวนนับแบบนี้ คือจำนวนคละค่ะ ข้อ4 ข้างบนเยอะกว่าข้างล่างค่ะ เป็นเศษเกิน โอเคไหมที่เหลือข้อ5 ถึงข้อ10 นะคะ ให้นักเรียนไปทำด้วยตัวเองนะคะ ใช้เขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างเหมือนที่ครูทำให้ดูในตัวอย่างเนาะ โอเคค่ะ